ไปเราไม่รอช้านะครับ เวลามีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ ก็ สำหรับไลฟ์โซโล่นี้นะครับ เหมือนเดิม ทุกอย่างก็จะโซโล่ถ้าพรุ่งนี้มีเวลาอีกนิดเนี่ย น่าจะได้ไลฟ์เพิ่มเติมพรุ่งนี้อีกหน่อยนึงนะครับ พรุ่งนี้น่าจะตันชัวร์ๆแล้วล่ะ วันนี้ไม่แน่ว่าจะตันหรือเปล่า ก็ตัดสินใจที่เวลตันก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปหาเงินทำของหรืออะไรแบบนี้ทีเดียว ตอนเวลตันนะครับ จะไม่ได้หาเงินระหว่างตอนเก็บเวลแล้ว เปลี่ยนใหม่เพราะว่าตัว Red Army ที่อุตส่าห์ลงไปตั้งหลายรอบมันไม่ได้ของเลยเลยนะครับ ของมันได้ไม่ครบก็เลยเลิกทำไปเลย พอมีไลฟ์โซโล่อย่างนี้นี่ผมรู้สึกว่าสนุกกับการเล่นมากเลยนะ <laughs> ถึงตัวโลกตัวเกมมันจะเรารออัปเดต patch รอ patch 50 ก็ตามเนี่ยพอมาเล่นโซโล่แล้วมันมีอะไรให้ทำเยอะครับ มันมีอะไรให้ยังมีอะไรให้เล่นอยู่นะ ตอนนี้หนูแว่นเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ คนไปเล่นหนูแว่นกันเยอะแยะเลย ผมชวนเข้ามาเล่น Dragon Nest อยู่ ก็อย่างที่เห็นครับ เล่นไปทั้งหมด 3 ครั้งครับตอนนี้ อยากมี feel เจ้านายคุมจัง แต่คนขี้เบื่อง่ายคงยาก เจ้านายคุมเนี่ยหมายถึงว่าเรื่องการงานเหรอครับ คุณแคปหน้าครับ พิมพ์มา ไม่ครบถ้วนนะครับ <laughs> เขาหมายถึงอะไรนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจความหมายครับ คุณแคปหน้าลองถามหลายๆท่านในช่องแชทดูก็ได้ครับว่า มีเจ้านายคุมเล่นเกมเนี่ย รู้สึก feel เป็นไงบ้างครับ นี่บอกว่า ผมมีพี่โดเป็นไอดอลเลย เพราะผมทำแบบนี้ไม่ได้ แอบแฟนเล่นตลอด <laughs> คืออะไรครับ <laughs> ทำไมต้องแอบแฟนเล่นด้วยล่ะ <laughs> ใช่ไหม ถ้าอยากเล่นก็บอกตรงๆใช่ไหม
เลิกให้ตรงเวลาก็พอ
ถ้าเล่นคนเดียวมันก็เลิกตรงเวลาได้ แต่ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ย ก็อาจจะกินเวลานิดนึง เพื่อนอาจจะช้าบ้าง หรือไม่ก็เราก็มาช้าเองทำให้คนในตี้ต้องรอเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เล่นคนเดียวเลิกตรงเวลาได้ไม่มีปัญหา คุณเอ็มก็เป็นหนึ่งใน บุคคลที่มีคนคุมในการเล่นหรือเปล่าครับ ก็เลยไปเล่นเกมมือถือที่ไม่มีใครคุมใช่ไหมครับ อย่าเรียกว่าเป็นคนคุมเวลาครับ เรียกว่าเป็น coaching ทางด้านการพักผ่อนครับ แล้วเป็นโค้ชดูแลเรื่องสุขภาพนะครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ เหมือนกัน อ๋อแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยมี เทรนเนอร์ดูแลเรื่องสุขภาพในการพักผ่อนในการเล่นเกมกันเยอะนะครับ ผมไม่สามารถพูดอะไรได้มากมายนะครับ รีวิวบอกว่าคุณมีโปเกมอนเทรนเนอร์เหมือนกันสินะ <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ <laughs> คุณทีบอกว่าเทรนเนอร์ผมชอบพูดคำนี้ครับ ถ้าผมเล่นเยอะ เธอไม่สนใจเขา แสดงว่าเทรนเนอร์เนี่ยมีศาสตร์และศิลป์เทรนเนอร์ของคุณทิวเนี่ยมีศาสตร์และศิลป์ในการ train นะครับ ในการ train แล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพคุณทิวมากนะครับ <laughs> เรียกว่า เป็นจิตวิทยาของเทรนเนอร์ครับ <laughs> คุณต้องเข้าใจด้วยว่าเทรนเนอร์เนี่ยเขาเป็นห่วงเราสูงเยอะมากๆนะครับ ก็เลย ใช้ทุกวิถีทางนะให้เรารู้สึกว่าเราควรจะพักผ่อนได้แล้วนะเล่นให้น้อยลงนะอะไรอย่างนี้ครับ <laughs> ก็ชิวจบมา ขอบคุณที่เข้าใจกันครับ <laughs> คุณบอกว่าของผมนี่เล่นอะไรนักหนากินได้ไหม เทคนิคต่างกันไปนะครับเทรนเนอร์แต่ละคนจะมีเทคนิคต่างกันไปนะนั้นแล้วถ้าเกิดใครสามารถพูดคุยปรับเวลาในการเทรนเนอร์ของคุณได้นะครับคุณก็สามารถจะ ไม่มีปัญหานี้นะครับ เหมือนผมนั่นเอง <laughs> ถ้าเกิดเราพูดคุยกันด้วย ความเข้าใจกันนะครับเทรนเนอร์ก็จะ เลคเชอร์เวลามาให้นะกำหนดเวลามาให้นะหยิบอันนี้เหรอ โอเค ผมต้องถอดหูฟังประมาณสัก10 วินะครับ สักครู่นะครับ มีภารกิจ เทรนเนอร์ผมขอความช่วยเหลือนะคุณทิวบอกว่าผมเลยพาเทรนเนอร์ไปกินหมูกระทะชาบูดูหนัง เพื่อผมจะได้เล่นเกมต่อ <laughs> คุณทิวเนี่ยมีรูปแบบการคุยกับเทรนเนอร์ที่น่ารักดีนะครับ quest หลักของท่านหญิงนี่4 ทุ่มปะครับเทรนเนอร์ผมถามแค่ว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ เทรนเนอร์คุณเอ็มเนี่ยดุน่าดูนะใช่ครับผมประมาณวันนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มนะ